ไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือตาไข่วัดเจดีย์คือรูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ ตั้งอยู่ในศาลาในวัดเจดีย์เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้โดยเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่ในละแวกใกล้วัดไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้จากศรัทธาที่เชื่อกันว่าขอได้ไหว้รับโดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขายเรื่องราวของไอ้ไข่นั้นที่มีมาจากการที่ชาวบ้านแถวนั้นเคยเห็นภาพเด็กวิ่งเล่นอยู่บริเวณวัดเมื่อเข้าไปหาดูก็ไม่พบว่ามีเด็กมาอาศัยในบริเวณนั้นแต่อย่างใดเหตุการณ์เช่นนี้ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอชาวบ้านจึงเรียกเด็กที่ปรากฏร่างนั้นว่าเด็กวัดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่สถิตอยู่ณวัดเจดีย์แห่งนี้และเรียกวิญญาณดวงนี้ว่าไอ้ไข่ซึ่งเป็นคำที่ชาวบ้านในภาคใต้ใช้เรียกเด็กเล็กๆเมื่อเชื่อกันว่าไอ้ไข่คือวิญญาณดวงหนึ่งแต่ไม่มีใครเคยเดือดร้อนเพราะวิญญาณดวงนี้ตำนานไอ้ไข่มีหลายเรื่องด้วยกันในสมัยอยุธยาเป็นราชธานีสมเด็จพระโคเจ้าได้เสด็จจาริกธุดงค์และมาปักกลดณวัดแห่งหนึ่งณเมืองหลองตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบันซึ่งตามบันทึกของประวัติเมืองหลองบันทึกไว้เมื่อสมเด็จพระโคเจ้าเสด็จออกจากวัดไปทางชาวบ้านละแวกนี้ได้สร้างเจดีย์ครอบที่ปักกลดเอาไว้เพื่อสักการะบูชาและได้เรียกขานวัดแห่งนี้ว่าวัดโพเสด็จและชุมชนโพเสด็จตามนิมิตหมายที่ดีว่ามีสมเด็จพระโคเจ้าซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์เสด็จมาและได้มีเด็กที่ติดตามสมเด็จพระโคเจ้ามาด้วยโดยเด็กวัดที่มีหน้าที่คอยปรนนิบัติรับใช้ดูแลสมเด็จพระโคเจ้าและเมื่อสมเด็จพระโคเจ้าจะออกเดินทางจาริกธุดงค์ต่อเด็กวัดก็ขอติดตามไปด้วยแต่สมเด็จพระโคเจ้าบอกว่าให้อยู่เฝ้าวัดแห่งนี้ซึ่งเด็กวัดก็เลยตกปากรับคำว่าจะอยู่เฝ้าวัดแห่งนี้ไม่ไปไหนจนจบอายุขัยโดยไม่ระบุสาเหตุเด็กวัดแม้ร่างจะสลายไปแล้วแต่ยังคงเหลือจิตวิญญาณคอยหวงแหนดูแลวัดไม่ยอมไปไหน บางครั้งผู้คนที่คิดไม่ดีไม่ร้ายทำลายวัดร้างที่มาขุดเจาะเพื่อปรารถนาหาของมีค่าเด็กวัดก็จะปรากฏกายให้เห็นจนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนถึงกับไข้จับสั่นแต่จะคอยช่วยเหลือผู้ศรัทธาที่มาบนบานศาลกล่าวขอความช่วยเหลือยามเดือดร้อนเช่นของหายสัตว์เลี้ยงสูญหายในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชได้กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้นเจ้าพระยาคืนเมืองมีท้องตรามายังเมืองหลองว่า มาถึงเมืองหลองแวะพักหนึ่งคืนนมัสการสมภารทองมีศิษย์เกะกะชื่อไอ้ไข่เด็กวัด แต่ถึงจะเป็นเด็กเกะกะซุกซนแต่เด็กชายก็เปี่ยมด้วยอานุภาพพิเศษแตกต่างไปจากเด็กทั่วไป ชอบช่วยเหลือผู้คน หากใครมีปัญหาที่หมดปัญญาจะแก้ไข ก็ต้องมาออกปากไหว้วานทุกคราไปจึงไม่มีใครเกลียดชัง ถึงจะซุกซนเกเรด้วยเป็นเด็กที่จริงจังทั้งวาจาและจิตใจ รับปากใครแล้วก็ต้องทำให้ได้ถึงจะเป็นอันตรายก็ตาม ว่ากันว่าควายตัวไหนพยศหากเด็กวัดจับหางติดจะไม่ปล่อยเป็นเด็ดขาด ถึงควายจะวิ่งอย่างไรจนควายตัวนั้นต้องละพยศหมดฤทธิ์เมื่อเวลาล่วงผ่านไปด้วยจิตอันแสดงถึงอานุภาพพิเศษก็รับรู้ได้ว่าพระอาจารย์หลวงพ่อทวดกำลังจะเดินทางกลับกรุงศรีอยุธยาด้วยกลัวว่าหากพระอาจารย์กลับมาถึงจะนำพาตนกลับสู่ถิ่นฐานที่จากมา ด้วยคำสั่งของพระอาจารย์ที่สั่งให้เฝ้าและดูแลรักษาวัดเจดีย์ และด้วยสัจจวาจาที่ได้ให้ไว้ เด็กชายจึงเดินลงสระน้ำภายในวัดเป็นการปลดชีวิตตัวเอง ตามภาษาทางศาสตร์เรียกการเสด็จหมายสละร่างเหลือไว้แต่ดวงจิตวิญญาณไว้คอยปกปักรักษาวัดเจดีย์สืบมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตำนานไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดจากท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช ชาวชุมชนวัดเจดีย์และใกล้เคียงนับถือเคารพไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตั้งแต่สมัยบรรพชนสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนับย้อนหลังไปเป็นเวลาหลายร้อยปีโดยถือว่าไอ้ไข่ คือวิญญาณของเด็กศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือชาวชุมชนและดูแลปกปักรักษาวัดเจดีย์ไม่ได้มีการสืบค้นหรือมีการกล่าวถึงตำนานแต่นับถือกันอย่างนั้นมา จนวันหนึ่งได้เกิดตำนานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ศิษย์หลวงพ่อทวด จากบุคคลสำคัญนั่นก็คือ จอมขมังเวทแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชที่ได้รับฟังถ้อยคำจากหลวงพ่อทวดผ่านร่างทรง หลวงพ่อทวดถามผ่านร่างทรงว่าท่านมาจากนครศรีธรรมราช ท่านรู้จักลูกศิษย์เราหรือไม่ เป็นเด็กวัดอยู่ทางทิศเหนือของนครศรีธรรมราช ท่านขุนพันจึงสืบหาจนประสบพบเจอกับผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอิน จนได้นับถือเป็นสหาย แลกเปลี่ยนสายวิชากัน ด้วยผู้ใหญ่เที่ยงเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องและรู้จักไอ้ไข่เป็นอย่างดี ท่านขุนพันจึงได้เจอกับลูกศิษย์หลวงพ่อทวดที่วัดเจดีย์นามว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตามคำบอกกล่าวของหลวงพ่อทวดผ่านร่างทรง ซึ่งเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่บรรพบุรุษชาวชุมชนวัดเจดีย์นับถือสืบกันมานั่นเอง บ้างก็ว่าเห็นเด็กเปลื้องผ้าวิ่งเข้าออกในพระพุทธโบราณ นามเรียกว่าพ่อท่านเจ้าวัด จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านละแวกวัดเจดีย์ ด้วยแต่ก่อนท้องถิ่นแห่งนี้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เมื่อวัวใครหาย ควายใครสูญ ก็จะบนบานเด็กวัดให้ช่วยทุกคราไป ในสมัยนั้น วัดเจดีย์ยังคงสภาพวัดร้าง เป็นป่ารกชัฏ ชาวบ้านก็ได้แต่เอ่ยชื่อ ไม่ได้มีรูปเคารพแม้แต่อย่างใด จนล่วงผ่านสมัยถึงยุคของผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอิน ฉายาเที่ยงหักเหล็ก จอมขมังเวทแห่งตำบลหลอง มีวิชาโดดเด่นทางด้านการหักเหล็กด้วยมือเปล่า อีกทั้งยังมีวิชาไสยเวทอีกมากมาย ได้แกะรูปเคารพเป็นรูปร่างเด็กชาย ด้วยไม้ทองหลางไว้ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา และแก้บนด้วยไม้ทองหลางเป็นไม้เนื้ออ่อน และรูปเคารพเด็กวัดจึงผุพังไปตามกาลเวลา ด้วยความชราภาพ ผู้ใหญ่เที่ยงก็เว้นจากการแกะไม้รูปใหม่ จนอยู่มาคืนหนึ่ง ผู้ใหญ่เที่ยงได้ฝันไปว่ามีเด็กแก้ผ้ามาบอกในความฝัน ช่วยแกะไม้ใหม่ให้เราหน่อย ในความฝัน ผู้ใหญ่เที่ยงได้ถามไปว่า นั่นใครล่ะ ที่มาบอกให้ช่วยแกะไม้ให้ เด็กแก้ผ้าตอบมาว่า เราคือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ผู้ใหญ่เที่ยงจึงไปนำไม้ตะเคียนคู่ บริเวณวัดระโอน ซึ่งเป็นวัดร้างที่อยู่ใกล้บ้าน มาแกะขึ้นรูปเป็นรูปเด็กแก้ผ้า มือขวากำหมัดยกขึ้นวางตรงหน้าอก มือซ้ายแนบลำตัว เสร็จแล้วก็นำใส่รถเข็น นำมาไว้ที่วัดเจดีย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า จึงได้ปรึกษาพ่อท่านเทิม เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในสมัยนั้น ว่าน่าจะตั้งชื่อให้เด็กวัด พ่อท่านเทิมจึงถามว่าจะให้ชื่ออะไรดี ผู้ใหญ่เที่ยงจึงบอกไปว่าให้เรียกไอ้ไข่ จากนั้นเป็นต้นมาเด็กวัดก็เปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตราบจนถึงปัจจุบัน ในอีกตำนานหนึ่งกล่าวไว้ว่าในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นปีที่วัดเจดีย์ไม่มีภิกษุจำพรรษา จึงมีนายทหารจากกองทัพภาคที่สี่นครศรีธรรมราช นำทหารมาปราบปรามผู้ก่อการร้าย และแวะค้างคืนที่นี่ แต่ไม่ได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งขณะที่ทำท่าว่าจะหลับ ก็โดนเขกกบาล จนหัวผงกขึ้นมาก็เห็นแต่เงาเด็กวิ่งหายไปในความมืด บางคนโดนดึงแขนดึงขาบ้าง โดนปืนตีศีรษะบ้าง จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และต้องสั่งทหารให้เคลื่อนพลกลางดึก รุ่งขึ้นจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านเลยบอกให้รับรู้เรื่องราวของไอ้ไข่ ตอนกินข้าวก็แบ่งเส้นให้ไอ้ไข่ด้วย ก่อนนอนก็บอกกล่าวสักหน่อย คืนต่อมาทุกอย่างก็เลยสงบ เมื่อทหารนำเรื่องนี้มาเล่าให้คนภายนอกรู้ ชื่อเสียงของไอ้ไข่ก็โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากวัดร้างห่างผู้คน สู่วัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง จากศรัทธาท้องถิ่น สู่ศรัทธามหาชน จากเทพประจำถิ่น สู่เทพระดับนานาชาติ ก็ด้วยบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ มาเป็นเทพผู้ให้ความช่วยเหลือมนุษย์ผู้ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์จากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศ รวมถึงจากต่างชาติต่างแดน ยังมาขอพึ่งบารมีของเด็กวัดผู้นี้ ตั้งแต่ก่อนมาจนถึงทุกวันนี้ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กลายเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันดีงามของชาวชุมชนตำบลฉลอง และพื้นที่ใกล้เคียง ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้ฝังอยู่ในรากเหง้า เปรียบเสมือนบรรพบุรุษของชาวชุมชน ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกวรรณะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร ขอแค่คุณบอกกล่าวมา ขอแค่คุณมีจิตอันเป็นศรัทธา ขอแค่คุณเป็นผู้ปฏิบัติดี บารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็พร้อมที่จะคุ้มครอง พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกผู้ทุกคน ดังนิยามที่เรียกขานกันว่า ขอได้ไหว้รับ ดังจะเห็นประจักษ์พยานได้จากการพัฒนาวัด ทั้งการสร้างอุโบสถ วิหาร เสนาสนะ พัฒนาสาธารณูปโภค การขยายที่ดิน เพื่ออำนวยความสะดวก เพื่อต้อนรับผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรจากทั่วทุกมุมของประเทศ อีกทั้งยังสร้างรายได้ให้ชาวชุมชน ตลอดถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านความเชื่อ ความศรัทธาที่สำคัญอีกแห่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงสิ่งที่แสดงให้เป็นถึงพลังศรัทธาสาธุชน อย่างเช่น กองประทัดกองใหญ่ ไก่เต็มลานวัด เสียงประทัดสนั่นทั้งวัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ล้วนก่อเกิดมาจากพลังศรัทธาของผู้ศรัทธาที่มีต่อเด็กชาย ผู้คอยปกป้องดูแล ปกปักรักษาวัดเจดีย์จากอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน เด็กน้อยผู้มีแต่ความเมตตา เด็กน้อยผู้รักษาสัจจวาจา นามว่า ไอไข่เด็กวัดเจดีย์